รัตนบุรีครับ นี่ ตรงมาจากกทมนี่ ของแท้นะครับ แล้วก็โอกาสนี้เรียนเชิญท่าน ผู้ใหญ่นครขอร่มนะครับได้ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขันครับ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอกราบนมัสการท่านอาจารย์พระครูสุนทรสุทธิธรรมนะครับ เจ้าคณะตำบลสำโรงเจ้าวัดบ้านส้มป่อยนะครับเจ้าของสถานที่นะครับ เรียนท่านสมยศหินพลายนะครับ ผู้จัดการธนาคารออมสินสาขาศรีสะเกษนะครับ ท่านสมนึกสังขาวนะครับท่านนายกอบตกลางแสนชัย มิตรรักแฟนมวยที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นวันนี้ผมต้องขอขอบคุณมิตรรักแฟนมวยเป็นอย่างมากนะครับแม้ว่าฝนจะตกนะครับฝนจะตก แต่เมื่อเราได้จัดแล้ว ได้ปรึกษากับทางท่านอาจารย์พระครูยังไงต้องให้มีการแข่งขันนะครับให้มีการแข่งขัน ให้ได้จัดนะครับซึ่งสำหรับวัตถุประสงค์ก็เพื่อนำรายได้นะครับ ไปก่อสร้าง ศาลา ที่วัดนะครับที่วัด ซึ่งผมคิดว่า ในช่วงต่อไปนะครับในช่วงต่อไป ก็จะได้จัด อีกเรื่อยๆนะครับอาจจัดอีกเรื่อยๆเพราะว่า เรามีโรงแห่งนี้นะครับและก็ต้องขอขอบคุณที่รักแฟนมวยจากทุกสถานที่นะครับจากทุกสถานที่ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะครับมาร่วมงาน และก็ต้องขอขอบคุณทางท่านประธานในพิธีวันนี้นะครับท่านสมยศ หินพายได้เสียสละเวลา ไม่ใช่เสียสละเวลาเฉยๆนะครับเสียสละทั้งเงินนะครับทั้งเงินทุกๆท่านนะครับทุกๆท่านที่มายืนบนเวทีอย่างนี้ต้องเสียสละทั้งเวลาทั้งเงินนะครับก็ขอให้มิตรรักแฟนมวยทุกท่านได้ปรบมือให้ ท่านที่มายืนอยู่บนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครับ และก็ต้องขอขอบคุณทั้งท่านที่เอ่ยนามนะครับทั้งท่านที่เอ่ยนามและไม่ได้เอ่ยนามนะครับซึ่งผมในฐานะผู้นำหมู่บ้านแล้วก็เป็น ประธานจัดการแข่งขันตลอดจนคณะกรรมการหมู่บ้าน ต้องขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติมาร่วมในวันนี้นะครับและก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้สืบสาน ศิลปะประจำชาติของเรานะครับซึ่งถือว่ามวยไทย เป็นศิลปะประจำชาติของเรานะครับให้สู่โลกภายนอกให้ยิ่งใหญ่ต่อไปนะครับ ในวาระวันนี้ผมก็ขอขอบคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ
แล้วก็โอกาสได้เรียนเชิญ คุณพี่สมยศหินพรายนะครับได้ทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ
ครับเรียนคณะกรรมการจัดการแข่งขันชกมวยท่านนายก เทศมนตรี ท่านสมนึกสังขาวนะครับแล้วก็ และก็พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับโดยเฉพาะผู้สนับสนุนหลักนะครับจากรัตนบุรีนะครับก็วันนี้ก็ ด้วยความจำเป็นนะครับด้วยความจำเป็นที่ได้มาเป็นประธานในวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับซึ่งมองไปรอบๆเวทีก็รู้จักคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับเพราะว่าผม จริงๆเป็นนายธนาคารแต่จริงๆแล้ว ก็คือเป็นคนที่ชอบมวยนะครับระยะเวลา10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นว่าเคยพานักมวย เดินสายชกมวยแถวสุรินทร์แถวสังขะสุรินทร์นะครับแล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นการจัดงานซึ่งถือว่าเป็นการส่งเสริมศิลปะมวยแล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งก็จะ ในการบูรณะวัดบ้านส้มป่อยน้อยนะครับแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่น้องชาวมวยทุกท่านนะครับที่มาเป็นกำลังใจนะครับถึงแม้ว่าฝนจะตกทุกท่านก็ยังให้เกียรติมาร่วมงานแล้วก็มาช่วยสนับสนุนท่านผู้ใหญ่นครขอโลกนะครับซึ่งก็เป็นพี่ชายผมนะครับก็ต้องขอบคุณพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเพราะว่าต้องยืนยันนะครับว่าวันนี้นะครับสถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับในการจัดมวยนะครับและหวังว่าพี่น้องชาวสำโรงของเราหรือว่าชาวนครพิสัยของเราคงจะมีโอกาสจัดมวยแล้วก็เพื่อส่งเสริมศิลปะมวยไทยให้เราของเราให้เจริญก้าวหน้าสู่โลกต่อไปนะครับ ขณะนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วนะครับผมขอเปิดการแข่งขันชกมวยครั้งนี้ครับขอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณท่านสมยศหินพลายนะครับแล้วก็ แป๊บนึงครับพอดีทางท่านนายกสมนึกมีข่าวดีในส่วนของชมรมมวยไทยอาชีพ ศรีสะเกษนะครับเชิญนายกพบปะนิดนึงนะครับ ปรบมือครับ
เรียนท่านผู้ใหญ่ ท่านประธานจัดงานขอบคุณท่านประธานพิธีเปิดและก็แขกผู้มีเกียรติที่เคารพครับตลอดทั้งแฟนหมัดแฟนมวย วันนี้เราคงจะแปลกนะครับที่มาดูมวยแล้วฝนตกแต่คนเยอะนะฮะก็ถือว่าเป็นบุญกุศลและก็อีกประการหนึ่งวันนี้ ผมเองในนามของ ชมรมซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่เป็นทางการนะครับกำลังดำเนินการจัดการ จดทะเบียนให้ถูกต้องก็ถือว่าประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องแฟนหมัดแฟนมวย ในอนาคตเราจะมีให้ท่านได้ลงสมัครเป็นสมาชิกเป็นทางการแล้วเราก็จะหาวิธีการที่จะส่งเสริมสนับสนุน วงการมวยของเราให้เดินหน้าเข้าไปให้มีมาตรฐานและมั่นคงแล้วก็มีสวัสดิการก็ขอฝากพวกเรานะครับถ้ามีอะไรที่เกี่ยวข้องกับชมรมไหนๆเราก็จะเดินหน้าส่งเสริมกีฬาชมรมอื่นๆมีหมดแล้วนะครับชมรมกีฬาฟุตบอลชมรมกีฬาบาสเกตบอลอะไรอย่างนี้แต่ชมรมกีฬามวยไทยของจังหวัดศรีสะเกษของเรานี่ยังก็กำลังจะเริ่มต้นก็ผ่านขั้นตอน2ขั้นตอนไปแล้วก็เหลืออีก 3-4 ขั้นตอนจบแล้วเราก็จะเป็นทางการเราจะประกาศให้ทราบกันทั่วไปนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ในช่วงนี้วันนี้ผมต้องกราบขอบคุณคณะกรรมการ งานวันนี้เกิดขึ้นไไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะคนใดคนหนึ่งนะครับถือว่าพวกท่านเสียสละเวลา แล้วก็เสียสละแรงกายแรงทรัพย์มาร่วมกันบูรณะศาสนสถานที่วัดส้มป่อยน้อยในค่ำคืนวันนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีแล้วก็นึกชอบสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความมุ่งมั่นปรารถนาครับขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
นั่นก็คือท่านนายกสมนึกสังขาวแล้วก็วันนี้ท่านเสี่ยจุ๋งนะครับมีความในใจอยากจะพบปะอีกนิดนึงครับเชิญเสี่ยจุ๋งด้านหน้าเลยครับ ปรบมือครับปรบมือครับ
ครับ วันนี้ผมมาในงานหลวงพ่อผมรู้จัก พี่รู้จักพี่อีกคนหนึ่งในนามของออมสินดาบโสแกฝากมาอยู่วันนี้ผมจะไปอีกงานหนึ่งสี่แยกละกามีงานมวยสร้างค่ายมวย แต่งานนี้เหมือนงานผมครับ แต่ว่าอุปสรรคมาหลายอย่าง ผมจะแจ้งให้เซียนมวยรู้จักผม ผมแจ้งเลยว่างานวันพันดักกุมภา ปีหน้าผมจะมาจัดที่นี่ หลวงพ่อวันนี้อาจจะขาดทุนเยอะอยู่แต่ทีมงานประดักเวที ค่าใช้จ่ายอีก30,000 ก๋วยจั๊บมาแต่หลวงพ่อขาดทุนปีหน้าผมไม่ให้หลวงพ่อขาดทุนครับวันพันดัก จะยกมาที่นี่ครับจากงานไหว้พระธาตุของตำบลธาตุ งบ300,000มอบให้พี่ชัยอุทุมพรพี่แดงผือใหญ่พี่เด๋อ พี่ยดำแล้วก็พี่นายกอีกคนพื้นที่นะพี่ ต้องขอความร่วมมือแต่ไม่ให้ขาดทุนสปอนเซอร์มีครับแต่ว่างบจัดมวยวันนั้นมอบให้ จากงานวัน ไหว้พระธาตุบวกพันดักราชบุรีจะมาอยู่ตรงนี้ครับ งบ300,000สปอนเซอร์ไม่ขาดทุน แต่ผมจัดไหว้พระธาตุงบ400,000ขาดทุนทุกปีแต่เป็นอันดับหนึ่งในภาคอีสานไม่เกี่ยวกับช่องเจ็ดสี วันนี้ผมจะไปงานอีกงานหนึ่งคือสี่แยกละกา สี่แยกละกา พี่น้องทำมวยอยู่ตรงนั้นสายสุรินทร์ ผมจากงานนี้ผมไปแต่สัญญาประชาคม ช่างรุ่นอุทุมพรมาครับวันนี้แต่ไม่ได้ มาที่นี่ไปงานพักพวกกันอยู่แยกละกาแต่วันนั้นทุกคนศรีสะเกษมีส่วนร่วมหมดครับแล้วก็ผมด้วยน้องเก่งเก้าอี้เซียนวันนั้นพี่บุญใหญ่ต่อยอนยุคโอบิดเก้า หลายหลายคนจะมาที่นี่หมด พี่เอาค่าตัว ค่าตัวกำกับนะมาที่นี่จริงครับแต่น่าจะเป็นกุมภาหรือมีนาจะมีที่นี่คือศึก วันนี้ผมไม่กล้าออกตัวมากเท่าไหร่ผมมีพี่น้องจากอยู่ที่แยกละกา บวกพนัก แต่ถ้ามาจากจริงๆเนี่ย เชียร์มวยยอมรับ ผมสัญญาประชาคมกับเซียนมวยทุกท่าน คนส้มปล่อยผมก็อยู่เขตส้มปล่อยไอ้คำมวยมากกับเมนบางผมแล้ว แต่ผมให้สัญญาประชาคมว่า ศึก ใหญ่ จะมีที่นี่ วัดสุบอยผมเข้าไม่ถูกนะแต่อยากช่วย หลวงพ่อ ฝากพี่อย่าทำหน่อยครับวันหนักมีแน่นอนครับที่นี่งบ300,000 400,000 บาท มอบให้พี่ชัยอุทุมพรเป็นคนดำเนินการน้องเก่งเก้าอี้เซียนประสานคู่มวยเสือเกษรสิงห์ แดงถือใหญ่แต่ว่า อยากได้ความจริงใจกับคนพื้นที่พี่นายก อีกคนหนึ่งครับ พี่นายกก็ไปงานผมอยู่15 กุมภาตำบลท่าไปอยู่ไปพี่ผู้ใหญ่เหมือนเขาแนะนำผมว่าพี่เป็นสจมาก่อนผม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสัญญาประชาคมปีหน้ากุมภาหรือมีนา เจอกันที่นี่ครับศึกใหญ่วันพันดักครับ
แล้วก็โอกาสนี้เรียนเชิญผู้สนับสนุนครับมอบทุนสนับสนุนเรียนเชิญพี่สุนทรมาผู้ใหญ่นครไปรับมอบเลยครับด้านหน้านะครับมอบเสร็จก็มอบอะไรแล้วก็บันทึกภาพ นี่เชิญมอบเลยครับ นี่ผู้ใหญ่ ท่านสมยศหินปลายครับจะมอบทุนสนับสนุนให้ครับ ครับ ครับนี่มอบแล้วก็เชิญท่านประธานมอบอะไรนะครับแล้วก็ท่านนายกสมนึกพี่จุ๋มครับเชิญครับ มอบอะไรหลายท่าน ซองถ้าไม่สะดวกเดี๋ยวมอบข้างล่างก็ได้นะครับมอบข้างล่างเลยครับ คนละพวง พี่ผมเองเอาทางไหนบันทึกภาพ เชิญมอบเลยครับ นี่ โมทรุเดี๋ยวหันหลังให้เองใช่ไหม ทุกท่านครับขยับมานิดนึงครับท่านประธานครับ หันหน้ามาทางกล้องของผู้สื่อข่าว อีกท่านหนึ่ง ท่านนายกจัดเลยครับ นักมวยหันหน้ามาทางกล้องครับ